ตูนสิมาตามพ่ออยู่ทางใดเนาะ เป็นกำลังใจให้บ่ตูนนี่เด้อพี่น้องเอ้ย
เป็นกำลังใจให้
โดย ภาวนา
ได้เจอ
ถ้าว่าเพิ่นยังมีชีวิตอยู่ก็อโลโปข่าวตามมานี่เด้อ เบอร์โทรก็ขึ้นไปตามนั่นแหละ เฟซไลน์ก็ได้ อโลปิ้งปังมาแน่ อยากพบอยากพ้อบ่ตูนก็ได้ ครั้งหนึ่งในชีวิตเนาะ <coughs> ไปซั่นพี่น้องเอ้ย บ่หลายใหญ่ห้าง ขอตัวขับรถก่อน
เว้าหลายได้นี่ก็ได้ ขับรถก็มาบาดนี้ก็ว่าแม่นแล้ว แม่นแล้ว แม่นคักแน่
มาบาดที่นี่เปิดภาพมาก็อยู่ตลาดตาลีพี่น้องเอ้ย มาฮอดแล้วเด้อ มุกดาหาร มุกดาหารเนาะ มาหาซื้อกับคงกับข้าวเมือฝากคนทางบ้านก่อนพี่น้องเอ้ย กับคงกับข้าว ซื้อแนวอยากแนวกินเมือต้อนลูกต้อนเมียต้อนแม่ก่อนบาดนี้เนาะ เฮ็ดจั่งใดซั่น มาบ้านเมืองเพิ่นก็อยากกินแซ่บๆ ว่าซั่นเนาะ เอาสำบายดีเลย เช็คบ่ ว่าจันเช็คบ่ เมียว่าสิเอาหยังสิบ่ โดยพี่น้องเอ้ยเนาะ ว่าจัน ไปหาเลาะเบิ่งเลาะชมเบิ่งนำกันพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาฮอดแล้วเด้อ เดินทางมาฮอดแล้ว ฮอดจังหวัดมุกดาหารแล้วเด้อ เลาะตลาดตะดีหาซื้อแนวอยู่แนวอยากแนวกินพี่น้องเนาะ บ่ฮู้ว่าสิมีหยังแน่ เลาะเบิ่งก่อน ของค้าของขายก็เต็มอยู่เนาะ โอ้ยพี่น้องเอ้ย เห็ดฮอนดินร่อนตอนหญ้า อุ้ย ไปฮอดพุ้นละบาดนี้ กราบสำบายดีและสวัสดีเนาะพ่อแม่พี่น้อง เบิดสู่คู่สู่คนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พบพ้อกันอีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้ก็เป็นเวลา 5 โมงพี่น้องเอ้ยเนาะ รอเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย ใจหายว่อมๆ มาบัดทีนี้ ฮอดพี่โดด โอ้ย คิดฮอดคิดถึงแล้วบัดทีนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ มาเบิ่งของค้าของขายก่อนเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ ทางบ่าวตูนก็เลาะเป็นครั้งแรกอยู่ตลาดมุกดาหารนี่ก็ได้ บ่เคยเลาะจักเทื่อ หลายอยู่พี่น้องเอ้ย เบิ่งก่อน ฮู้ว่าสิได้ซื้อหยังแน่เมือต้อนเมือฝากคนทางบ้านเนาะ อย่างน้อยก็ซื้อแนวอยากแนวกินนี่ละพี่น้องเอ้ย ติดไม้ติดมือเมือนำแน่ คนเฒ่าคนโอเพิ่นลูกเมียอยู่บ้านอยู่ซ่องพี่น้องเอ้ยเนาะ นั่งรถมาใจหายว่อมๆ พี่น้องเอ้ย ยับเข้ายับเข้าก็สิได้ข้ามแม่น้ำโขงแล้วบาดทีนี้ พุ้นละ พบพ้อกันอยู่พุ้นเด้อ อยู่ฝั่งลาวเด้อพี่น้องเด้อเนาะ ไป น้องเอ้ย หาเลาะอยู่ยังหาเลาะอยู่ เลาะเบิ่งหลายหม่องหลายบ่อนก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ นี่ก็ ปลานิล ปลาตลาดว่าซั่น ปลาหยังเนาะพี่น้องคือตัวใหญ่แต่บัดนี้ ผลหมากรากไม้โอ้ยว่าจันว่าจังได๋ โลละ50 บาทปลาแตงโม โลละ25 บาท โอ้ยโจโจ <laughs> โอ้ ยังบ่ตายบ่ โอ้ยเจ้าพ่อจังตอดมือแล้วสานี่ โลละ190 บาท หอยแข้งบ่ครับ โอ้
ได้อยู่ครับ ย่าน มันเต็ม
ยังมีมอง แน่นคักก็ดีได้พี่น้องเอ้ยเบิ่งน้ำคลิปบ่เตียงได้เด้อท้ายรถนี่ป๊า ยัดแน่ๆเขา
เสียสละกระเป๋านึงไปใช้ในนั่นได้อยู่
มาซั่น
เสียสละกระเป๋าไปหนึ่งไว้ตั้งไว้ทางในสิบ่
ลองเบิ่ง
โต
ว่าอยู่บ่ เอาย่านมาซื้อมาแล้วเน่านั่น
<laughs>
ซื้อมาแบบนี้เลยมื้อน่ะ
แบบ
ตายบ่ล่ะ
ตายบ่หลับ จ้าแต่ว่าตัวนี้แก้มือกับประจักเนาะ สดอย่างเดียวแม่ค้านี่ก็ได้
90
พี่น้องเอ้ย เอาอีกบ่
เอาหลายอย่างเอา
จังได ยิ้มใหญ่แท้นี่ อุ้ยอย่าไปจับของเพิ่นได้มันเดะได้ เจ้าจับบ่เอานั่นน่ะ ทุเรียนหยังครับนี่ หมอนทอง โต คือแพงแท้
ใหญ่แท้500 500ได้บ่
500 500
พอดีกินบ่ เอากันดีๆได้
<laughs>
เจ้าได้
อย่าตัวขายได้บ่ติ
2 3 4 5โอ้ยได้ท้องเนี่ยเมื่อผ่าน บ่
เอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะจ้า ทุเรียนหมอนทองว่าซั่นพี่น้องเอ้ย
ได้ยินอยู่แต่ว่า
เอาอีกบ่คู่พ่อกินอยู่บ่น่ะ
เบิดเงินแล้ว
เบิดเงินแล้ว
บ่เรื่องพ่อกินมันก็บ่อยากพ่อเลยเนาะ
เอ้ยพี่น้องเอ้ย นี่งามเนาะคู่นี่ผัด700
5 6 7ได้ตัวนี้ผัก
หน่วยหนึ่งพุ่นบ่น่ะ โต
เอาผู้ดีล่ามผู้ดีงามสมส่วนผู้ดีกินฮอด
เนาะกินผู้ใดกินฮอด
อ๋อ
พี่น้องเอ้ย ไปใส่มาใส่กับพ่อแต่ทุเรียนบ่จันวะ <laughs> ยืนงงอยู่ในลงทุเรียนเลยเจ้า ซื้อห้านนั่นมาสิได้ห้านนี้ หมด มีอยู่บ่เงินบัดที่นี่ ลมเอากินมันก็พ่อเนาะ <laughs> โอ้ยน้องเอ้ยมีแต่ทุเรียนมาเต็มอยู่ สาวจาน้องหมู่เพิ่นก็อยู่เทิงรถพี่น้องเนาะนั่งถ่ายอยู่เทิงรถหมดแหละเพิ่นบ่ลงมาแต่ พวกเฮาก็มาซื้อแนวอยากแนวกินเนาะเมื่อฝากเมื่อต้อนทางบ้านพี่น้องเอ้ย
ได้อยู่เนาะ
หมอนทองคือกันบ่ครับ
หมอนทองค่ะ
ว้าว เอาอีกบ่น่ะ <laughs> ข่อยว่าแล้วว่าอยู่ในลงทุเรียนมันสิเป็นประมาณนี้ พี่น้องเอ้ย บ่ตายได้บ่จาน ของมักของมัก แม่นเว้ย ของแซ่บเนาะ อุ้ยผู้ดีนะฮะ บ่าวตูน channel โอ้ยพี่น้อง
ตามให้ด้วยค่ะ
จ้าขอบคุณครับ พี่น้องเอ้ย ขายคู่มือบ่เอ้ย
ขายทุกวันค่ะ
จ้าป้ามีตามเกรดตามราคาพี่น้องเอ้ยเนาะ260ก็มี450ก็มี198ก็มีเนาะ ตัวข่อยบ่ค่อย
เจ้ามัน ดังตามน้ำหลังข่อยนี่แล้วเจ้าน่ะเนาะ
<laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ย
สองถุง
สองถุงบักใหญ่ เจ้าคือบ่ซ้อนกันโลด มันยำมันเละบ่เอ้ยโอ้ ไปหาเบิ่งปลาป้าบัดนี้ เพราะว่าอยากซื้อปลาได้บ่จัน อยู่โซนพุ่นบ่เอ้ย บ่มีบ่ ปาดตัว <laughs> เฮ้ยพี่น้องเอ้ย ได้เจ้าพอแห้งย่างวนไปวนมาเจ้าก็สิได้แต่ทุเรียนนี่ล่ะ ซื้อเฮ็ดนี่บ่มื้อแกงนี่ เฮ็ดงามมื้อดี มีผักบงผักหวานบัดที่นี่ เบิดแล้วบ่
อันนี้ก็อยู่บ้านเขาก็มีอยู่
นะ โอ้ข้ามไปพุ่นบ่ เอาเลาะเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ยมันเป็นจังไดกันเนาะ เจอหอยเรือบัดที่นี่ ว้ายมีหดเอียนบัดนี้นี่ ให้พาพี่พาน้องรอเบิ่งรอชมน้ำกันเนาะ
ยิ้มใส่กล่องในผู้บ่าวมาไทยนะ
ยิ้มแน่ <laughs> โอ้น้องนัวว่าซั่น
โอ้ยน้องเมียเนาะ
โอ้ย หยอกหยอกแซวกันเด่นพี่น้องเอ้ยแม่ค้าสาวขายเพิ่น <laughs> ตั๊กแตนทอดบัดทีนี้
พอแล้วก่อน
พอแล้วบ่ โอ้ยช่องยิ้มนั่นก็เมียก็ดีใจมุมละ เดี๋ยวค่อยสิไปหาเบิ่งผลหมากรากไม้พุ่นละค่อย
นี่เจ้าใส่รถนี่เจ้าใส่รถ
ซื้อเดี๋ยวสิหาซื้อปลา
บ่าวจันได้ทองมาฝากเมีย
<laughs> รับรองแหละ เมียภูมิใจแล้วเมียเจ้ามักอยู่ อ๋อพังนั่นก็แม่นบ่น่ะ ปาดโต พี่น้องตลาดใหญ่ดีจ้ะนี่
เอาเจ้าใส่
อ๋อเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ยผู้เชื่อเด้อผู้ จักบัวสิวางใส่บาทนี่เต็มแอดอยู่
เบิ่งหาจัดสรรมาก่อน
บ่
นิดนึง
โอเคโอเค เตรียมบอนเตรียมหม่องก่อนพี่น้องเอ้ย ฮะพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวบ่ต้นหารอซื้อชุดให้เลนก่อน บ่แม่นว่าลานดอกเลน จ้าชุดผู้หญิง แม่นบ่ครับนี่
แม่นค่ะ
ปาดโตพี่น้องเอ้ยบาทนี่
แม่น อืม
2 3 3 ขวบได้บ่ครับ
ได้
มันบ่น้อยบ่
ส่ำนี้ล่ะจ้ะ
ซื้อให้เดนก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะลาลูกของหลานของบ่ตูนเอง แต่ลูกชายของบ่ตูนก็ได้แล้วเนาะซื้อมื้อต้อนเพิ่นก่อน
3 ปีส่ำนี้
ส่ำนั้นบ่ครับ จ้า
ส่ำนี้ก็ใส่ได้
มีตัวนี้บ่ครับหรือว่าทั้งหน้ามีอีกบ่
ทางข้างแล้วกัน
จ้า ฮะรอเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย มีแต่ชุดงามๆบัดทีนี้ รอเบิ่งชุดเมื่อฝากลูกฝากหลานก่อน เพื่อเป็นแดนลัดต้อนเนาะ เอองามอยู่บ่เนาะนี่ เจ้ายิงเลยบัดทีนี้พี่น้องเอ้ย3 ขวบผู้ดีบ่ครับนี่
จ้ะ5-6 ปีลงมา
5-6 ปีลงมาโอ้ยซื้อเพื่อไว้พี่น้องเอ้ยเนาะซื้อชุดเนาะ สีเลยเนาะงามบัดทีนี้เบิ่งก่อนเด้อ
อืม มีหลายสีเลือกเลย
สีนี่บ่คือหุงอยู่ บ่ลดบ่ครับ ซื้อซอย
ลดได้2 4
นะ
ได้2 4
24
250
จ้า ตัวพี่น้องเอ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่งหาเบิ่งอีกก่อนเด้อสันเด้อ ซื้อไปฝากเรียน ได้เรียกันพี่น้องเอ้ยกับลูกประตูนเนาะ มีแต่ชุดงามๆบัดทีนี้
ถ้าเป็นแบบนั้นจะ150จ้ะ
จังใดก็
เนี่ย150อัน
150
จ้ะ เป็นขาย
ประมาณนี้
แม่น
ครับผม
2-3 ปี
<laughs> แต่ว่าข้างบนนะครับเว้ย
ตัวไหนเนาะ
นี่ชุดจังสี่คืองามใช่พี่น้องผู้หญิงเด้อพี่น้อง
อันนี้ 250
เป็น250บ่
จ้ะมันมาใหม่
แยกเลยบ่
เมียนค่ะแยก
ปา ดโตพี่น้องเอ้ยระหว่างชุดนั้นกับชุดนี้ เนี่ยเนาะเนาะอ่ะโอเคเอ้ยเดี๋ยวเอาชุดนั้นล่ะ
ชุดไหนชุดสีเหลืองเนาะ
ชุด ชุด สีเหลืองนี่บ่อ่ะชุดใจเบิ่งอ่ะเอ้ย
เอาไปเทียบใส่กัน
โดย เจ้าหญิงพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาชุดนี้ก็ได้น้ำมือเอ้ยนะ
เหลืองเนาะ
ครับผมขออนุญาตจ่ายเงินก่อนเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยได้ชุดมาต้อนเรียนแล้วบัดที่นี่
ตอนร้าน
<laughs> จ้า ขายคู่มือบ่ครับ
เรียนจ้ะ ขายคู่มือแต่ก็เป็นบางมื้อแหละมือมามือบ่ได้มา
<laughs> เฮ้ยเนาะฝนตกอยู่บ่ตั้งปี
อันหากะหยุดเด้
หากหยุดบ่ โอ
คือบ่มีแบ้งค์ย่อยมันมีแต่แบงค์พัน
<laughs> บ่มีบ่
เรียนจ้ะมีแบงค์ย่อย
เดี๋ยวเด้อเบิ่งก่อนเด้อสันเด้อ
40 บาท
ผมก็สิ พออยู่บ่เนาะบัดนี้
เออพออยู่40 บาทอันเด้
เออ
จ้ะ
โอ้ยอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับผม ไปพี่น้องเอ้ยเดี๋ยว <laughs> เปิดสิทะเนาะ ไปพี่น้องเอ้ย ขับรถขับล่างกลับ บ้านก่อนบัดนี้นี่ ครับผม อุ้ยจังแม่นเด้งเนาะ <laughs> โอ้ยจังแม่นเป้าพี่น้องเอ้ย เอ๊บ ซื้อเสื้อเมื่อผักเหรียญ
เอ้า
โมเมนต์หลาน อึ๊บ
ฮอดดินเพิ่นบ่เจ้าน่ะ
เด่นเลยลูกหลานเด้
โอ
พี่น้อง้เอ้ย <laughs> ลูกนางเตียว
อืม
เจ้าเป็นจังไดน้องล่ะ
หลานก็ว่าเรียนบ่บ่ซั่นแหละ
ฮะ
อืม
ไว้ เจ้าก็
เออเพิ่นเฒ่าเพิ่นโอ้นี่
อ้าวจะให้ข่อยเอิ้นจังได๋ฉันบ่จาน ลูกหลานข่อยเด้
โอ้ยลูกหลานก็หลานในบ่เรียนว่าซั่น
เอา ลูกของหลานข่อยใช่ข่อยเอิ้นจังได๋ใช่เอิ้นหลานอีกบ่
ลูกของหลาน
แม่น
อ้าว
เออ
ฮอดเรียนแล้วซะนี่เนาะ
เอาจังหน่อยก็ หลอดออกมาพุ่นละบาทที่นี่ <laughs> โอ้ยน้อเจ้าก็ได้
ธรรมดาเจ้านี่ก็ได้
โอ
เข้าแล้ว
้เฒ่าแล้ว
ใหญ่เขากินข้าวเฒ่าเขาเกิดดนนี่ซื่อซั่นนี่
นั่นนะ มันต้องมีรถคำนี่พี่น้องเลย โอ้ยน้อเอาสบายดีแล้วด่าเด้อโอ้ยสบายดีสาวจ้า โตโอ้ลมจนเมื่อยพี่น้องเลย
เมื่อ บ้านช่องบ่หวานจะเจาะอยู่
อืม เอ้ย
เนาะชื่อหยังเมื่อกี้นี่เมื่อต้นต่อแม่ หืม มีหมักส้ม โต สาวจ้าได้ชื่อหยังเมื่อต้นลูกชาย บ่ได้ชื่อหยัง ชื่อโอ้ยเข้าตลาดครับบ่คักยังบ่ชื่ออยู่
เจ้าได้ชื่อหยังเจ้า
ข่อยนะ ข่อยได้ชุดให้เด่น <laughs>
บอกแต่คนอื่นถามเจ้าของมึง ย่างตามก้นกันเมื่อกี้คือบ่ได้เห็นชื่ออย่างเดียว
โอ้ยนอนท่านได้ชื่อพี่น้องเอ้ยประเภทกับข้าวชื่ออยู่พุ่นก็ได้อยู่บ้านเฮาก็ได้พี่น้องเอ้ยเนาะตอนนี้ก็ยังเว้นอยู่
ของไทยนี่มันบ่คือได
ของโอ้ยคือกัน
เออ
โอ้ยก็ว่าอาหารฟรีคือกันนั่นแหละว่าจาน
ไทยมันดี
แม่นบ่
เอ้ย
โอ้ยเนาะ5 โมงกว่าแล้วพี่น้องเอ้ย อยู่มุกดาหารเด้ อกำลังสิข้ามลาน เนาะโทรบอกแม่ได้ละ
ยัง
ยังอยู่สิเมื่อเสื้อไผ่ได้บ่นี่
แม่ไปโทรมาตามละ
บ่
ใส่แล้ว
ได้บอกอยู่บ่เลย
บอกแล้ว
บ่บอกอีก
บอกแล้ว
บอกแล้วบ่
อืมอยู่มุกแล้ว
คือป้าบอกเราเถอะ
เขาถามเลยนะจ๊ะลืมบอก
เมื่อ บ่โอ้ยยังอยู่ว่านี่เมื่อน่ะก็
เอาไปชนเพิ่นตัวพ่อตัวแม่เจ้าประตูนก็ตายใจแท้
ไปแล้ว
เป็นที่เทรน
โอ้ย
ไปแล้วบ่ต้อง
โอ้ย
โอ้ย
คนเฮาก็ได้
บ่หยอกเด้อพี่น้องเด้อนัวหัวม่วนกันละ พอบอกแล้วเนาะนี่แหล้วเพิ่นจะได้เตรียมหันเตรียมหนีไว้บ่แน่แล้วเพื่อเพิ่นได้ผูก แขนต้อนรับเอาขวัญน้องหมูประจักเนาะ
โทรมาแล้วก็หอดใส่แล้วบอก
นี่ครับผม ธรรมดาเพิ่นก็จะคู่เนาะ ฮอดใจระหว่างการเดินทางข้ามแล้วบ่แม่น้ำคลองนะว่าซั่น
ยังไม่เห็นน้ำของเลย
ยังบ่เห็นเลย
เออว่าจะเขียวหรือจะแดง
เอาไว้บ่แรง
บ่แดง
โอ้ย ใสขึ้นน้ำมาแล้วเจ้าก็ได้
เละๆนิดนึง
เด็ดเลย
จ้ะ
<laughs> บ่ได้เห็นมาจักปีแล้วก็เจ้านะ
3-4 ปีละ
3-4 ปีซ้อน ป๊าดโอ้
ยังไม่เห็นน้ำของ
เดี๋ยวเจ้าจะได้เห็นบัดนี้ล่ะ
อืม
แข่งเรือ โอ้บ่เราก็แข่งเรือพิษหรือบ่เนาะอยู่มุกดาหารเนาะ บ่เราก็บ่ได้ลิ้นรนได้พี่น้องนี่
เจ้าสิมาใช่บ่บ่ตูนเด้อ
ตัวฮะ
เจ้าสิมาใช่บ่
ว่าเนี่ยมันบ่ได้มาดอกบ่เตียงเอ้ย ยากพี่น้องเอ้ย ค่าเกี่ยวข้าวบ่แม่นหยังดอกข้าวก็เริ่มสิชุกเลยอยู่ในนากับป้าโทรมาบอกเมื่อวานนี่
เอ้า
อ้ายข่อยบาดนี่ว่า บิดผลแล้วแม่น
ทำเลย
เรียบร้อยแล้วนะข่อยทำเลย ยังดีตรงที่ว่าฝนบ่ตกมื้อนี้เนาะกับตกอีกบ่แห้งเดี๋ยวข่อยจะได้ เกี่ยวข้าวตากฝน สุกแล้วพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวก็ได้เกี่ยวได้กินข้าวใหม่ ใจวิวที่เด็กข่อย
เอา
<laughs> ที่ได้ข้ามเลย
ไปค่อยที่นี่แท้
แต่ข่อยถึงยังข่อยดีได้ข่อยนะ
ใจวิว
ได้เลย
รักข้ามโค้งบ่
รักข้ามโค้ง นี่ได้สาวจ่าเลย กินฮอดเมียข่อยก็ได้
เอา
ที่ว่าได้เว้าคำใดคำนั้นข่อยน่ะ บ่ว่าคลิปใดข่อยเว้ากินฮอดเมียอยู่
คิดฮอดนะลูกไปเมียมันใครก็ต้องคิดฮอดเนาะ
ว่าจังใดข่อยก็ได้
เนาะ
เมื่อยแล้วข่อย คิดออกลูกคือฮอดเมีย
อืม
สิปะสิทิ่มก็จังไดล่ะทั้งพุ่นบัดโดกบาดดีนี่
อืม
พี่น้องเอ้ย ชาติอุกอะเหงาแต่ได้บ่ตูนก็ได้
อืม
อุกอังมโนในบ่
แม่นเฮ็ดหยังบ่ถึก หมอกหยังก็หมอกเลย
เนาะ
เฮ้ย เมื่อยนำเด้เนาะชีวิตพี่น้องเอ้ย
เป็นกินยาคือยังไม่ได้เคี่ยวขวด จมเป็นได้บ่นี่ โอ้ยตายแล้ว
โอ้ยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวจะเมื่อตามหาความฝันนี่ก่อนพี่น้องเอ้ยอีกชิ้นหนึ่ง
โอ
อื้ม
ในชีวิตครั้งหนึ่ง
อืม
ยังบ่ได้ลืม
ยังอันน่ะบาดนี่
นะ พ่อว่าตูนนี่แหละ
โอ
บ่ได้ลื้มได้พี่น้องเอ้ยกลับเมื่อไปก็สิ
อ่า
สานพันโตอีกอยู่
อืม
อยากพบอยากพ่อนะข่อยก็ได้
เออ
ที่ว่าจังใดสิได้พ่ออยู่บ่ปูเนาะ ถ้ามีบุญวาสนาบุญฮอดจอดเติงยอดเกี่ยวมาหากันคงสิได้พ่อแล้วพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวมันเป็นยอด
ยอดโป่งเลย จังไดก็ต้องได้พ่อแหละคำเพิ่นบ่ล้มหายตายจากพี่น้องเอ้ย
อืม
พาข่อยไปหาเด้อบ่เตียงเด้อ
เออ
พาข่อยไปแน่เมื่อนี้
ได้ได้ได้
ว่าแล้วข่อยว่ามาเนี่ยน้ำตาสิได้อีกวะ
ประจันนี่กูเข่งนะ
เมื่อยนำเด้อข่อย
ศิลวัตร
พาข่อย
คนที่ชองนะ
อืม
<coughs> เป็นร่องสิบ่
ลองสิ
โอ้ยร่องศิริวัฒน์จัน เมื่อยนำเด้อพี่น้องเอ้ย
จันตูน
มีเบิด
ตายแล้ว
แล้ว
มาครบเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย
หลายคิดให้ลายลายรูดเลยร่วงเช่นเลย
โอ้ยก็ให้ไหลนะเถอะ
อืม
ขี้เหงื่อมันขี้เหงื่อน้อยมันได้น้ำเชาะได้ไปบาดทีนี้
อืม
กับก้อนใหญ่ในกับตันจูรูอยู่นั่นแหละ
เอ้า ย่านตันอยู่ดอกมันเมื่อนี่กลัว
พี่น้องเอ้ย ตันคักอยู่ดอกบัดเมื่อนี่ กูแห้งอีกแล้วเนาะ วัดเนาสั่น6 เดือนบ่ตันแน่นอน
โอ้ย โดย อืม
พี่น้องเอ้ย
เราจม
จักสิอยู่ใส่มาใส่ดิรับแรกก็สิไปทำ ข้อมูลน้ำเมข่อยคักก่อน
อืม ถามนี่
ยำชัดเจนก่อน
พาไปดอก
หน่อยแล้วพาข่อยไปเด้อ
อืม
อยู่บ้านใดแขวงใดเมืองใดพี่น้องเอ้ย
บัดปลาไหล
บ้านปะไดฮู้แต่ว่าบ้านปะไดฮู้ว่าเมืองใด
ตำแข่งจรวันหมูแห้งเนาะ
ปาดที่โตไต่พุ่นได้นั่น ไก่ซ้ำพี่น้องเอ้ยกะยามันนะไก่ก็ไก่ยำใดก็ได้เนาะ
เออ
จังไงจะครั้งหนึ่งในชีวิต
เก่งก็สิลอยไปหานะเนาะ
โอ้ยไปได้เบิดแล้วข่อยก็ได้
อืม
พี่น้องเอ้ยเอาอดเอา
โอ้เจ้าเนาะ
ข่อยก็อยากจังหน่อยข่อยสิ เมื่อฮอดจอดตึง <laughs> จอดจ้า เจ้าหัวยังจอดจ้า บ่ พายน้องงูหัวนะเจ้าวันนี้โอ้ยถึกใจสาวจานะ เอาให้ดีได้สาวจาให้ข่อยบ่รู้ว่าตัวได้นี่
บ่แม่นว่าได้ว่า
ข่อยเมื่อหาดีข่อยยังบ่พ่อหน้าพ่อข่อยอยู่
อืม
แต่น้อยๆผู้ติดผ้าอ้อมข่อยก็ได้ แม่ข่อยเว้าสุพัง อุ้มบาทหนึ่งไปเลยว่าซั่น
เนาะ
เป็นทหาร
โอ้
ข่อยโดดใหญ่มากโดดเวียนหน้าพ่อ ยอดแล้วก็เลย ว่าวันพ่อนี่น้ำตาไหลแล้วข่อย เอาดีได้ค่อยได้พี่น้องเอ้ยเนาะ วันพ่อว่าซั่น
แต่ว่าเจ้าน่ะมันติดตลกก็เฮ็ดให้ข้อยหัวเนาะ
บ่
หัว โอ้ย
โอ้ยพี่น้อง บ่มัน
สิว่าหัวซ่าหนูว่านะ แต่ว่าเจ้าก็ติดตลก
ที่ข้ามโขงได้รู้ได้ล่วง
เออ
แม่น้ำใหญ่เนาะ ไอ้เด้อจ้า มันก็มีมาแน่หน่อยหนึ่งนะพี่น้องเอ้ย โอ้ยเนาะ อดเอาบาดทีนี้ รอลุ้น รอติดตาม รอชมนำกัน EP ตอนต่อไปพี่น้องเอ้ย ว่าบ่เตียงบ่จันสิพาบ่ตูนสิพาตามพ่ออยู่ทางใดเนาะ เป็นกำลังใจให้บ่ตูนนี่เด้อพี่น้องเอ้ย
เป็นกำลังใจให้
โดยภาวนา
ได้เจอ
ถ้าว่าเพิ่นยังมีชีวิตอยู่ก็อโลโปข้าวตามมานี่เด้อ เบอร์โทรก็ขึ้นไปตามนั่นแหละ เฟซไลน์ก็ได้ โลปิ้งปังมาเนี่ย อยากพบอยากพ้อบ่ตูนก็ได้ ครั้งหนึ่งในชีวิตเนาะ <coughs> ไปซั่นพี่น้องเอ้ย บ่หลายใหญ่ห้าง ขอตัวขับรถก่อน
ก็ลายได้อีกก็ได้
เพิ่น
ขับรถก็มาบาดนี้ เพราะว่าแม่นแล้ว แม่นแล้ว แม่นคักแน่ คักแน่แล้วนี่นะ เบิ่งเมื่อกี้นี่ยังก้ำกึ่งอยู่นี่ นี่พันธงเลยนะ
โอ้
แน่นอน
โอ้ย พี่น้องเอ้ย
ขับรถก็มาบาดนี้
ไปอีกแล้วบาดนี้พี่น้องเอ้ย
หยอกน้องหัวม่วนนะน้องเด้อ
ไปอีกแล้วบาดนี้
พ่อใหม่
รีบแล้ว
พ่อใหม่ พ่อแม่พี่น้องเครียดพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่ม่วนบ่ชื่นนี่ล่ะ ไปไปไปบาดนี้เนาะ ให้ว่าเตียงขอตัวขับรถก่อนบาดนี้ พู้นแหละ พบพ้อกันอยู่ฝั่งลาวเด้อพี่น้องเด้อเนาะ ที่ขาดบ่ได้ก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสู่คู่สู่คน บ่ว่าสิอยู่ในและต่างประเทศ ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อเนาะ น้ำจิตน้ำใจสวยงามล้นหลามมาดีพี่น้องเอ้ย ต้อนรับทางพวกเฮาเป็นอย่างดีเนาะ มามื้อหน้าสิต้อนรับอยู่บ่เนาะ บาดนี้พี่น้องเอ้ย <laughs> ขอบบุญขอบคุณหลายๆ เอา แฮงเว้าแฮงยาว หลายลวดหลายล่วง บ่ฮอดเทื่อละเฮือนนี่ก็ได้ โอ้ย พี่น้องเอ้ย เอา สำบายดีเด้อชูเฟอร์ทั้งนั้น โอ้ย เจ้าบ่ต้องกราบดอก ขออนุญาตนะ
โอ้ย กราบก็สบายดี
เอาสบายดีซื่อก็พอ เป็นห่วงเป็นใยพี่น้องเอ้ย
ต้องนบมือ
โอ้ย แม่นอยู่ดอก เห็นว่าก็ได้ มันก็เป็นช่วงเป็นตอนของมันเนาะ เอาสบายดีก็กราบได้ทั้งนี้ โอ้ย สบายดีพี่น้องเอ้ย